โอ้โคตรสูงนะทุกคนเลิกเลยนะ เป็นหน้าผาโอ้จนมีกายาเบิงเสียวแห้งขนาด ตอนนี้เราได้ไปเที่ยวด่านนะทุกคนทีมงานเรากำลังหาเพิงทีมงานเรากำลังไป
นี่แล้วเนาะแม่สบายดี
สบายดี
สามมุกกันทุกคนหมายนี้นะนี่มาก็ได้ทุกคนนี่หินข้างงามเลยอยู่แคมป์พระลานหินเลยห้อยๆใช่ปะ
มึงก็เห็นบ่หอยอันนี้
ห้อยปะ
เกือบไปเฮ้ยจะเคยได้หอยอันนี้
ห้อยห้อยห้อยเสือวะ
หอยเสือก็มี
ห้อยเสือก็มี
หอยช้างผม
เรื่องห้อยสางจ้ะทุกคนหินตอนานะไม่เป็นที่คือเฮดนี่คุณนะสูงลาย
เจ็ดเจ็ด
โมกบินขึ้นไม่ได้ช้ำ
ขึ้นบ่ได้
นี่คือเฮดเลย
คือเราคือ
นี่คือเนาะเบิ่งทางนี้แห้งคือนี่คือหัวเต่าไปเลยทางนั้น
มาหนังสั่ง
อะไรนี่ล่ะ
นี่ทางนี้ตอนนี้เราก็มาฮอดด่านนะจักซื้อด่านนั่นเลยทุกคนเห็นเฮ็ดคือเฮ็ดนะทุกคนทางนั้นก็เป็นด่านนะทุกคนรู้มันเป็นอันนั้นเป็นสายโหยกว้างนะโหทีมงานนะครับหน้าดอนฮอดพุ่นละกว้างขนาดทุกคนนะทางไปครับเราถ่ายใต้ได้นะเนี่ยทุกคนยังใต้หลังถ้ำมาเลยทุกคนต้องรู้ว่ามันเป็นถ้ำนะเอายังใต้หลังถ้ำไปเลยเงาเดี๋ยวถ้ำหาผมทางขึ้นด่านสูงก็ไกลแห้งเลยทุกคนแต่นี่เอาที่เขาน้อยไปนำเพื่ออยู่เพื่อจะเข้ากลางทางนี่ทุกคนกระบองเพชรป่าไปเกิดอยู่ในหินนะ
ระวังเพชรตา
นี่
ได้ไหม
น้ำมันแหลมนะคม
สัญญาณเด็ดด้วย
เนี่ย
เข้าไปดูหนังด้วย
นี่นะพ่อแม่พี่น้องนะ
ขี่เต้าไปด้วยค่ะ
นี่คือหลังเตา นี่ โมกับสาวโมกเพิ่น
ง่อยหลังเต้าแล้วกู
แม่นตดใส่เตาแล้วบ่
ลงทางนี้เลยป่ะ ไม่บอก
ทางขึ้น สาวโมกเพิ่นขึ้นไป ไปไปเส้นนี้มก
มันตัวนี้
ฮะ
มันตัวนี้
เสร็จแล้ว
คือที่กระเดิน
ที่ก็เดิน
ที่เดิน
เดิน ห้องนี้ด่านหนึ่งนะทุกคนผ่านสามสี่ด่านแล้ว โอ้ วิวงามเลย ก็อากาศดีเลยทุกคนลมพัดเย็นจะจ้อย โอ้ โอ้ฮะ มีเรื่องผู้ ถือว่าอยู่สูงสุดแล้วเราอยู่แต่ตอนนี้นะ นี่ นี่สาวโมเพิ่นเมยและนางพัก พระผู้พระนั้นเป็นอันนั้น เป็นถ้ำเพิ่นถ้ำปรุงยาบ่ เขามาจากด่านสูงฮะสิพาทุกคนไปเบิ่ง เบิ่งถ้ำปรุงยา นะทุกคนหินก้อนนี้นะพ่อ โคตรงาม โคตรเอามาตั้งโซ่เลย นี่ งามหลายนะพวกทางนี้ หินของมันนะตั้ง ตั้งกระปุกกระปกอยู่นี่หินมัน เอามาหอดด่านนะนี่ทักซื้อมันด่านยัง นี่ ก้อนหินเนี่ยตั้งกระปุกกระปกอยู่เลย โคตรงามคือคนเอามาตั้งไว้นี่ทุกคน ทีมงานนะแต่ละคน นางงานสามคนในนางหินก้อนนั้น มานี่ หน้าดอนเพื่อน นางหินก้อนนี้ อากาศดีนะทุกคนอยู่ถึงเลยนะว่า ลมพัดอยู่วูดวูดหินนะว่าโคตรงามเลย อยู่ธรรมชาติ ทางหลังเรา ไปบ้านนี้เดินทางต่อเรา ก็จะฮอดด่านสูง ในเรื่องง่าย ตอนนี้เรากำลังเดินทางต่อ ยังอีกไกล มาเบิ่งหินก้อนนี้ทุกคน ทั้งพื้นนี้มีเพื่อเลยเลยฮะ ทั้งสองอันนี้ค้ำไว้นี่กับส้นนี้ หินก้อนนี้นะ จากเมื่อเริ่มมันละตกนะนี่ พื้นมา วิทมาละ คือคนเอามาตั้งมานี่ทุกคน พูดสามมุกมันก็ ขึ้นอยู่เทิงพอ นะ ทุกคนดอกไม้ธรรมชาติ ดอกอย่างงามเลยทุกคน มีสีด ดอกไม้ฮะ
เพื่อลืมถ้วยนะมาเอาไหม
นี่
ลืมถ้วยกระโบง
จะเลิกโดยกระโบงนะ
นี่
แม่นเขาขีด อันนี้คือโบง อันนี้คือโถ้ยถ้าบุเรื่องบ่หูถ้าถามได้
อืมหานอกเขามาเลี้ยง
เอาก็
เลี้ยงควายเขา
มีเครื่องของเขาอยู่
นี่
มีข้าวสาร เสื้อผ้าหน้าแพร่
น้ามองเพิ่นนอนนะ เพิ่นมาเลี้ยงโง่เขาสารไปเลยเพิ่นยังครบนะ เพิ่นหากนไปเมื่อกี้เนาะพบเพิ่นอยู่ เพิ่นออกไปเลี้ยงควายเพิ่นไปเจาะมาจอบควายนะทุกคน อ๋อหินแต่ละก้อน แบบน้ำไหลลอดพื้นไปเลยนะหินแถวนี้ มึงจะหินก้อนนี้แล้วนี่ น่าจะมีคนมายกขึ้นมาไหวนะนี่ นักเติบเลยคันยกกันผู้เดียวขึ้นแล้วยกวีแพ้แล้วทุกคน นะ ทุกคน มาฮอดด่านที่ ที่อะไรวะที่สี่ ด่านที่สี่เฮา ตอนนี้เรามาฮอดด่านที่สี่เฮาแล้วนะ มาเบิ่งหินตัวนี้
พ่อแม่พี่น้อง
หินก้อนนี้ครับทุกคนอ๋อ นี่เบิ่งทางผืนมัน ทอตัวเดียวเนี่ยตัวนี้น้อยและขำมันไว้
ตัวนั้นก็คือโถ้ย
นี่มาเบิ่งทางนี้กันทุกคน เป๊ะไว้น้อยเดียวเท่านั้น อ๋อ นี่ทุกคน คือ
คือเฮากวางเนาะ
นี่คือเฮากวางเลยนี่ นะก้อนนี้ก็ ธรรมศาสตร์ทุกคนเด้อ งาม
มันคือ
เบิ่งแห้งงามไป
ดอกผักกาดกับแมนนะ
เนี่ย
บอกกูชื่ออันพักกูไปพักเหรอ
ว่าสโม
เนาะพูดว่า
สโมมันขึ้นไปเลย
มีหลายสีเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
ข้างหน้าเป็นโหโศกนะทุกคน แบบน้ำไหลลงไปพุ่นเลย
เนาะมันก็เป็นห้องโห้ยตามโง้นหินเลยนะ
นะ
มันก็ไหลลง
คือว่าโอ้
ดูแลเหาะโห้ยแล้วเนาะ
เลิกเติบเลยทุกคนพู
เนาะ
ไหล
มันเป็นอ่างเป็นอ่างนี่นะพ่อแม่
ไหลลงมาแต่พุ่นเลยพู
อ่างนี่แหละเลย
กว่าสิฮอดด่านสูงทุกคนเอ้ยยังอีกไก่ บางอย่างกินเธอแต่เธอแต่ แต่ก็คุ้มขานะ นี่วิวธรรมชาติ โอ้โคตรงามเลย มีมีไม้ยางมั้เนาะ
กินน้ำ
นี่เขายาง ยางขึ้นมาได้ไก่เติบนะทุกคนนะ เกือบสี่ห้าหลักเลยนะโอ้เบิ่งทางหลังเขา
มีแต่หมูมีแต่ผู้ก็น้อยผู้ก็มันน้อย
โอ้
ฮักเบอร์ไม้คุยสูเอ้ย
ไปเลย เย็นบ่คืนนั้นนะ
เย็นละ น่ะมีคนฮักเบอร์ไม้คุย
เนาะ
หินหินเขากองไว้นะ
เย็นจำพัดลมเขาเนาะ
นี่อีพง
มันเขาไว้บูชา หิน
ประมาณเด้อ
หินก้อนนี้ก่อนนะ มึงตั้งผืนมาเนี่ย คือมันเลยยลมนี่
โตเด้อเมื่อนี้บ่เออขน้อยเนี่ยขน้อย
อ่านตะพูรู้นั้นลาวมานะโอ้ไอ้ไก่เอายางขึ้นมานะ
เอาแม่
ละ
<laughs>
ตะพูรู้นะ
เอาแม่ผมมา
ยางขึ้นมาเรื่อยๆ
เขาจ้างมันสิบล้านขี่รถจักรเล็กซีเลยเลย
โคตรไก่นะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นหอดด่านสูงแล้วนะ สูงแห้ง
นี่เนาะผู้เนาะ
จนกว่าสิมาหอดทุกคนเอ้ย หินเขาจะเอามากองไว้เนาะ แต่ทหารแต่ก่อนเขามากองไว้ นี่หลายกองเกือบเดินทางหน้าก็มี ทุกคนตอนนี้เขาได้หอดด่านสูงแล้วนะ นี่ โอ้ ถือว่าคุ้มค่าในการมานะ
ขอถอยมีคนบูชาเอง
นี่ นั่นเลยวะ
มีคนบูชา
หินนี่วะ นี่
ที่เทนจ้ะ
เจ้ามากองไว้ทุกคนเลย
โอ้ยสูงคักขนาด
โอ้ นี่
ใจหายแล้วกูจะ
ใจหายใจความ เนาะ โอ้ทุกคน
<laughs> ปังห่วงตัวโดดลงไปเลย
โอ้โคตรเสียวทุกคนเลย
พ่อแม่พี่น้อง
นะ
โอ้ยสูงนะไม่เอา
ยอมรับเลย ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วนะด่านสูงเอานี่ นี่สิพาทุกคนมาเบิ่ง นี่ โอ้ เลิกหลาย นี่ โอ้เห็นทุกคน
วิหารเกินนะ
เลิก โคตรสูงเลยนะ จนมีกล้าเยี่ยมเบิ่งเลยทุกนี่นะ อ๋อด่านสูง นี่ทุกคน เป็นผาเลิกลงไปเลยเลิกเลิกเนอะจนมีกล้าเยี่ยมเบิ่งเลยนะเพราะ <laughs> เขายังกล้าไปหนังอยู่ในแคบมันนะ ทีนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนนี่ พอดีนะเกิดนี่ มี อ่ะมีดอกเพิ่งพร้อมตัวนะ ง่ายเลย นี่ ดอกเพิ่งเอาเด็ตัวนี้ก็ โอ้ โคตรสูงนะทุกคนเลิกเลยนะ เป็นหน้าผา โอ้จนมีกล้าจะเบิ่งเสียวแห้งขนาด ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดผู้สูงแล้วนะทุกคนนี่ คุ้มค่าในการมาหลายทุกคนเลย เบิ่งบรรยากาศรอบๆก็ ยอดเลย อ่ะวันนี้ เราจะได้ย่างลงไปทำ ทำปรุงยาแบบนี้เนาะเราจะพาทุกคนไปเบิ่งทำปรุงยาแบบนี้ ไป ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดผู้สูงแล้วนะทุกคนนี่ คุ้มค่าในการมาหลายทุกคนเลย เบิ่งบรรยากาศรอบๆก็ ยอดเลย อ่ะวันนี้ เราจะได้ย่างลงไปทำ ทำปรุงยาแบบนี้เนาะเราจะพาทุกคนไปเบิ่งทำปรุงยาแบบนี้ ไป สมุก มก ไปเลยขึ้นผู้สูงนะหมอนบ่
บ่ม่วน
ฮะ
บ่ม่วน
มีหมอน มีไม้หยางวะ
นะ
ตอนนี้เฮากะ มาแต่ผู้สูงนะทุกคน นี่เฮากะไปทำปรุงยาต่อ นี่ทางอะ บนดงบนเหล่าไปทุกคนเลย ไป ทางก็จึงแม่นยะนั่นทุกคนเพราะจึงได้บนดงบนเหล่าไป นะ อันนี้ว่าทำปรุงยานะ
ว่าเพื่อสูงกระดอ
ฮะ
นี่นะเฮาก็สิไปเลาะเบิ่ง
สูงเติบทุกคน
ทางเข้าถ้ำปรุงยาเพิ่นสิพา
กลางคืนเนาะทุกคนเด้อ โอ้ สูงนะ จะอ้อมขึ้น อืม นะทุกคนอ๋อ นี่ เอาขึ้นไปได้นะไม่ได้นะในอ้อมขึ้นมาแนวนี้ นี่ อ่ะนะโอ้ทางขึ้นเอาอะ
นี่นะเฮาก็สิปีนขึ้นไปเบิ่งถ้ำ
โอ้ทางขึ้นเอาได้ไหม
ว่าทางขึ้น
ก็สบายดีทุกคนเนาะนี่ ตอนนี้เรามาจากผู้สูงแล้วแล้วก็เรา จะได้ไป เบิ่งทำปรุงยาบาทนี่ นี่หัวหน้าเพิ่นไปก่อนละ ไปวันนี้นำเพิ่นไป นี่ เส้นทางไปกับทุกคนเลย โอ้ นี่บนดงบนเล่าไปนะ ความยะแห้งทางกะ แบบมีแม่นทางคนเที่ยวเลยแบบ มีกระดำน้อยคนขึ้นมากับทุกคนเลย อันนี้ว่าทำปรุงยาเขานะ
แมนลงไปนี่
ลงลงไปพี่
ลงไปอีกผู้เกี่ยวผู้จะขึ้นมาใหม่อีก
อ๋อ
สำนั้น
ยังอีกไก่ทุกคนเลย นี่ เหมาะแล้วทุกคนทำปรุงยาเขากะ ในทางลง นี่ โอ้สิตกไม่ได้หาบาทนี่
ตอนนี้เฮาก็ฮอดทางลงแล้วเนาะ
อืม นี่
เมื่อกี้นี้เฮาอยู่หลังกันนี่ก็เฮามาฮอดทางลงไปแล้ว
เห็นบ่ล่ะ
นี่แหละ ลงไปเบิ่งนำเดียวเนาะว่ามันเป็นเรื่องทำปรุงยา
ห้ามห้าม นะระวังงูเด้อเด้อ
อ๋อง่ายเลยทุกคนเลยทำ
นี่นะเตายาครับ
ทำปรุงยา
เตายาเวลาเขาปรุงยาทีนี้
โอ้ไปด่านสูงเลย
เพราะว่าอยู่
บ่ได้บอกพออันคนแบบ
เทิงทำ
ด้านสารมันเป็นขายเป็นนะครับขาย
นี่
นี่เนาะ
ทหารเด็กเรา
นี่เนาะ
ข้างในเลิกเข้าไปนี่เลยทุกคน
นี่เตายา เป็นปองเยี่ยมครับแน่
เตาปรุงยาเขานะทุกคน
บีมีบ่
นี่
เออบินขึ้นรถอันนี้แล้วบอลบินขึ้นนะ
ทางเทิงพูนะมี
เฮ้ย
เป็นหู ใหญ่เลย นี่
อ้าวเอ็ดเบิร์ดนะ
เตาปรุงยาคือทำปรุงยา ของนั้นทหารสมัยก่อน
บอลวันนี้บอกมานอนเขานั่น
มีหูทำทางนั้นนะ
โล มานอนก็ได้เนาะ
โอ้ หมดเลย
ทางเทิงเนาะ
ทางนาทำปรุงยาแห้งงามทุกคนเลย
เบิ่งห้องมันเนาะเพราะว่ามันเป็นห้องอีเนาะ
อ๋อ
มันเป็นของอยู่ใน
สูงนี่เพดาน นี่ทางเทิง เป็นห้องเป็นห้องเลยทุกคนเลย
ระวังงูได้ละเอ้ย
มา จะพาทุกคนขึ้นเบิ้ง บาย
เนาะ
อืม นี่
ว่าน่ะเขาขึ้นทางนั้นคนมีขึ้นเลย
ว้า นี่ทุกคน ง่ายแห้งอะไรนี่
เบิ่งเนาะคือเพราะ
นี่ ทีมงานนะครับเอาอยู่ใน
คือตั้ง
ในถ้ำนะตอนนี้นี่ ป่าทุกคนเอามาเบิ่ง ข้างใน นี่ โคตรกว้างเลยทุกคนเลย นี่
มาหน่อยนี่ไปเลยมาเลย
ในห้องมองนี้นี่ กว้างเลยนะ มันใหญ่หลายยังไม่ต้องวันเดียวเลยทุกคนนะทางนั้นนี่ นี่ ทางนี้เข้ามาได้เลยทุกคนนี่
ระวังงูเด้อ
นี่ ก็ยังกว้างอยู่เนาะเฮามีก้าวไปเลิกหลายยันงู อ่ะอะไรนี่ โอ้ยแมนใหญ่เลยนะยางเข้ามาแบบได้แบบสบายเลย นี่ ห้องนี้ ไปห้องทุกคนหนึ่งห้องนี้สองนะสองห้องนี้
สามสี่ห้อง
สามห้องทางนอกนี่ สี่ฝ้านั้น
เพราะนั้นเป็นดาวตัวไพ่
สี่ ฝ้านั้นเป็นเตา เตาปรุงยาเขาเจ้าทุกคน ของทหารแต่ก่อน
ลงทางนี้เด้อ
มันแบบสบายทุกคนสูงแน่ เพดาน เนี่ย เพดานสูงเกือบสองเมตรนะเฮายืนยังมีถึง
หาน้ำ
นี่
มาได้บ่
ฝาทำ
มาได้เป็นที่
เป็นหูในนี้เลย
ตั้งไว้ฮะ
ตรงนี้ น่าจะเป็นห้างหนูแล้วนะ หนูเอา มาไหมให้มากินเนี่ย
บ่มีแต่เขาเสริมยาอยู่หั่น
รอ
งามละ
ฮะ
อ่ะขึ้นได้ปะ <laughs> ขึ้นไม่ได้
อยู่เนี่ย
เออ อ้าว
มากล้องไม่โง่มานี่
โอ้แบบมันเนี่ยสิบรรยายเลยนะ
ถ่ายไหม
นะตอนนี้เราได้ออกไประบาดนี้ทุกคนไป ออกไปหากินข้าวเทงมานี่
แล้ว
สุดยอดเลยทุกคนเลย
เนาะ
งามหลาย นี่ มีหน้าไหมลงมาทุกคน มีหน้าไม้มันสูงเลยนะบริเวณนี้
เราเอออยู่
หน้าไหมลงมา นี่เป็นหินแตะขึ้นมาถึงพอเลยโอ้ละ โอ้ วันนี้เราก็ได้กลับแล้วไปหา หามองไปไล่มองหาปลาซิวบัดนี้ กินข้าวเทงน้ำเดียว ไปไปเบิ่งกันมันจะได้หรือบ่ได้ตอนนี้เราก็ได้เมื่อแล้วทุกคน
โอ้ยมันก็เลยงางขึ้นนี่
โอ้ โอ้ทาง โคตรอันนั้นเลยทางกะ แต่ก็ สนุกไปอีกแบบใด ตอนนี้เราก็ได้ฮอดโค้ยหาปลาหาแล้วนี่ โอ้ หนองนั่นแหละ ไปบ้านนี้ มาเอาคือละหอนทุกคน
เอามองมา
ลงไปแช่น้ำเลย
ตัดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังไล่ปลาซิวนะ
แม่ก็โดดลุงมันบอก
เอาก็ไหลใส่มองเนาะ นี่ได้ตัวนึงนี่นี่
มันที่นี่ตีบ่น้ำลาย
ได้ถึงแล้ว บ่ได้มีปลาแดกบ่นี่
เนาะซื้อได้ตัวหนึ่งเนาะ
โอ้
อ่าถึงตัวหนึ่ง
ปลาซิวหากระทือตัวเดียว
แหละปลาซิวลองเบิ่งนะ
เอาไว้ให้นี่
ลงไหลป่าเอา นี่ปลาที่มองฮะ
วิธีปลดปลานี่อ่านเอาไหม
ยิงจับได้หล่ะเด้อ
มันจะจืดนะ ลงมันเผาป่ะใช่ป่ะ
ปลา
ยานแดง สิ่งเขาบ่
โอ้ จับ
ปวดหน้า
เอา
ปวดหน้าโค้ชเลยเลย
ปลดดูป่านะ
บ่ปวด
ตอนนี้เรากำลังไหลมองนะนี่
ยังยังยังไป
มองมองอันเจอป่าเฮา
ยัง
เรื่องเรื่องปูนะ
ไปเลย
เบ้หน่อย
น้ำเลิกเลย ปอเตวังนั่นเลิก
คนเลิกเลย
อ่า
ไล่ปลานะทุกคน
ทุกคนปลาถึงมองเฮา นี่คือปิงน้ำนี่ปิงขาวตรงใหญ่เลย นี่ถึงมอง นี่
อืม คุณเนี่ย
ปิงเขาก็โทนบ่ตรงใหญ่เลย
คือมองเขานอน
ตัวถือมองห้าอะไรทุกคนเลย ปลาถือมองเฮา นี่ หลายเติมทุกคน
เบิ่งก่อนไปก่อนเอาบัตรเบิ่งก่อน
นี่ คือหลายตัวเติม
อ่าอ่าแลนมาติดอันผู้เดียวเลย
ปลาเฮา แล่นมาตำมองนะ
อืม คือเลยนะพวกมันก็ลายด้วยนะ
นี่ทางนี้แห้งหลาย
ฮะ
นะ
ลงลงลายนะบ่ถืออันนี้นะ
อืมมันรักเนาะ
หลายได้เนี่ย
เอออันนี้มันแลนมาหาผู้เดียวเลยได้มา
มือมาเล่น มันเล่นไปเล่นมาพอดีแล้วนะ
แล่นมาตำมองเองเลยนะ
โอนนะทิมก็โอนทิมไม้ไปทางนี้มันยังเล่นไป
นี่แห้งหลายเนี่ย ถ้าหลายแค่มันเนี่ยถือหลายนี่ทุกคน นี่กระปูดอยู่เลย
อืม
นี่
มันเล่นดิ
ปลานั้น นาบันจับมองคนละซน
ตัวใหญ่มันไป
ดูแล้วนะ เจอแค่มันเลยทุกคนถือหลาย นี่ ตัวจับ
พอตัวนี้ไปซื้อลอยไปลอยมา
ตัวนี้กัน ลายนะ มึงนี่ยังลาย
อันนี้มันก็คือถือหมอกนะมันหนังหัวมันบุลมถือตามซองสามถืออะไร
นี่ กระปูดอยู่เลย
ไปมาเห็น
ลายฉันเลยนะ โอ้
ลายเติมนะโว้กระปูดอยู่เลย
ขาวๆนะ
นะ
ขาวๆอยู่เลยเนาะ
ไอ้ตัว
มีแต่ปลาทั้งหมดเลย
มานี่มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย
โอ้ปลานะ
งานตอนหูมองมาปลาลายๆพอไปตายอ่ะ
ติดบลา
ปลาถือมองน่ะดำๆนี่ใช่นี่เฮากำลังหยางมือนะ ปลาเฮาก็เมื่อปีจุตานั้นมาแล้วปิดตะบอนเฮา
นี่นะผมมาตัวนี้
มาตัวนี้
อืมมา
เป็นมวยใช่
บ่เห็นแต่ปลาล่ะ
เก็บมาแน่นั้น เลิก เด้อ
ปลาเฮา
เสียงกระยาลูกบ่เสียงกระยา เปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อแล้วกินข้าวนี่
ไปปิดตาก่อน
ทางเฮาปลดปลามาตะมองแล้วนะเฮามา
ผมมากันมันก็เกินไปผมมาเอ่ย
เด็ดหัวปลา มันซอกเกตปลานะมันนี่นี่ มือละบาดเพิ่นซอก วันนี้เฮากำลังซอกเกตปลาเฮานะ นี่
นอน
สมุกกันไปคิดเบสนี่ได้ป่าได้ สมุกได้ป่าไปแล้วปลา
อืม
หมาได้ได้ปลาคอย
เดี๋ยวลามาเบิ่งดู
เฮามีอันนะต้มต้มปลาดุกป่นนี่มันนี่
อันยังมีที่ปลาดุกดอก
สองเมนู อืมทางก้อยแน่ต้มปลาดุกป่นแน่ โอ้น้ำกะทิเฮา ตอนนี้ต้มปลาดุกเฮากะต้มปลาดุกแจ่วพร้อมนะ มีสองเมนูก้อยปลากับต้มปลาดุก
หน้ามืดมาแล้วผม
มามาแล้วมาลีล่า ปลากระบอง
อันนี้เขาก็
บอบ่ได้มี
เขาล่นให้มัน
ใส่เครื่องมันเลยนะ ทำไมมันคิดเกิดเป็นโน่สมมติ
โอ้ย มา
ไปแม่บุพักนะ
เบอร์พักมาเซอร์น้ำหลัง
โอ้
ใส่บะพักนี่
อันนี้ก้อยปลาเฮาก็ได้แล้วนะ
ต้ม
ต้มทำเดียวนะ
ถ้าเราต้มปลาเฮาสุกล่ะ
น้ำเดือด
ได้กินข้าวบัดนี้ ตอนนี้ป่นปลาดุกเฮาก็ได้แล้วนะ
เหลือนะ
ได้กินข้าวแล้วบัดนี้
ยกเบ็ดแล้วก็บ้า
เดี๋ยวเซฟเซฟผมมาเหอะ
มันมีเปื่อยกับหายสมู
ผมมาอยู่ก้า ลูกเจ้า
ปลาเฮาก็ได้แล้วแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วทุกคนบัดนี้
มาแล้วก็
วันนี้เราได้กินข้าวแล้วทุกคนมาได้กินข้าว
เนาะ
เอามามีกระเพาะ
ข้าวน้ำเดียวทุกคนมันมี ป่นปลาดุกแล้วก็
อ่าเอาไป เลยลานะ
ก้อยปลาซิวนี่
อาทิตย์นะอาทิตย์ไงนะ
โบกของพี่มาจ้อยที่ชุดนำ โอ้
งาทั้งหมด
ย ผู้ ไม่เข้า
หลังจากเรากินข้าวแล้วนะ ฝนก็ตกมาเมื่อกี้ วันนี้ฝน ฝนก็ย่าตกเลยทุกคนวันนี้เราก็จะหาเซเบสมาเซเบสต่อ
บ่วงไปทางใดดิ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม